โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวทงชาวไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ
โอ้เป็นไรไม่รู้อ่ะ วันนี้เจอแต่คนนอนกับพื้นอ่ะ
มาอยู่กับผมไอ้ไมโลเกนะครับ วันนี้ก็เจอเด็กปากดีเลยเปิดคลิปใส่แม่งเลย ไอ้เหี้ยนี่ อย่าโลกใช่ไหม อยู่ไหนวะ
โอ้โหกูยืนอยู่ตรงนี้ยังไม่เห็นอีกอ่ะ
มาดิ
กูแตก
เฮ้ย
พี่อย่าโลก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 
เลย
ไอ้เหี้ยมึงดูแม่งดิอย่าโลกอย่าโลก
อย่าโลกอย่าโลกเอ้าหลงซ้ำศพ
เฮ้ยเขินน้องศพ เด็กเหี้ย นะผมเล่นดีๆนะ
อย่าโลกดิพี่ชาย
ได้ครับน้องชายเย้เท่
ซองเอ้ยซองวันนี้ได้กี่บอกแล้ววะเนี่ย ขอดูก่อน อุ้ย8 บอกแล้วหรอ
เอาแปดบอกแล้วเหรอเดี๋ยวก็แตกหมดแปด
แป๊บเดียวเองนะ
พี่ขอเรื่อยๆได้ปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่เหลือกี่บอก
พี่เหลือ5บอก
อ๋อ
เฮ้ย
ผมกลัวผมแพ้พี่เรื่อยๆแล้วผมจะตายเองอ่ะ
มาเลย
ตอนนี้ผมได้ไหมล่ะ
ได้หมดอ่ะ
วัวมาลีขี้ฟัน
อ้าวน้องชายเป็นไรอ่ะน้องชาย น้องรักของพี่ ถ้าผมบอกว่าผมไปเนี่ยมามันก็ไม่บวกกับผมอ่ะ
หายดิท้าทายอำนาจมืด เดี๋ยวท้าทายอำนาจมืดดิ
โอ้โห โลเก
ไลออน ไลออน บอกว่าจะท้าทายอำนาจมืดก็บอกแล้วอย่าท้าทายอำนาจมืด
มาข้างหน้ามาข้างหน้าเลยมาข้างหน้าเลย มาข้างหน้าเลย
มา เรื่องมาก่อน เอาปะล่ะ ฮะ เอาเลย
ทำไมแขนไม่ลงกันวะ
อ้าวเป็นไรอ่ะน้องชายโดดดินโดดดิน แล้วผมเอาจริงก็แบบมันก็ ธรรมดาไอ้น้องคนเนี้ย โดดดินโดดดิน
ไม่เป็นไรหรอกครับยิงไล่มาเยอะแล้วแบ่งไก่ไป
ว้าย
แล้ว
ลายยาเกิล ยิงได้สัก7ตัว ยิงอีกสักกับพี่อีกสัก4กระบอกปะล่ะ สัก4 กระบอกนะ
กูยิง โอ้กูยิงแค่เดียวเยอะแล้วแบ่งไก่ไปหน่อยแล้วกัน
นี่ครับน้องชาย
เจ็บแค่นี้แค่มดกัด
ตาย
มันสวนหัวกูเฮีย ลาเกิล
กูไปแล้วกันเก็บไว้สองเลยกับตีกู บอกแล้วอย่าโลกเดี๋ยวพี่ชาย
พี่ชอบป่าเงินน้องชาย
ก็บอกแล้วว่าอย่าโลกเป็นไงล่ะแม่ไม่ชอบชื่ออ่ะ ไม่เชื่อเองอ่ะ
ปากมันแซบใช่ไหมทุกคนผมบอกแล้วปากมันแซบไปเด็กเคี้ยเนี่ย
บอกแล้วว่าอย่าโลก
ไม่กับแม่งแล้ว โลเก้
อยู่ไหนอะอยู่นี่เหรอ
นี่ครับ
แผน
เฮ้ย
แตกอีกหนึ่ง
โง่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโลเกยังวะไอ้เหี้ยนี่มันฝีมือมันเริ่มขึ้นผมละไอ้เหี้ยนี่มันเริ่มขึ้นครูละ
เป็นไงล่ะก็บอกแล้วว่าอย่าโลก
โห ตาสองไหมตาสองไหมตาสองไหม
บอกแล้วว่าอย่าโลกไอ้แก่เดี๋ยวก็เป็นลมตาย
ตาสองไหมน้องชาย เนี่ย
ไม่เอาใจเย็น
โอ้โหเองแม่งใจร้อนว่ะไอ้เหี้ยพ่อหนุ่มอเมริกาขอบไตเชียร์
ตรงนี้ดีกว่า
โอเคตอนนี้ก็ตรงนี้
หน้าสะบัดไปเด้
พ่อหนุ่มอเมริกาขอบไตเชียร์ มันดิสนีย์กูไอ้เหี้ยไม่ได้ละ วงตามล่าแม่งไอเด็กเคี้ยเนี่ย เฮ้ยมันจะได้ของกุลดิษไม่ได้เฮ้ยเจ็ดต้องแปดกระบอกดิเฮีย มันอยู่ไหนวะกูตามล่าแม่งก่อน ทุกคนผมต้องตามล่าแม่งว่ะไอ้กูเน็ตมา นี่แคนกูเนี่ยไอ้สัสไม่อยากยิงเลย พี่ไม่อยากเองว่ะเองดิษไปเถอะเชื่อพี่เถอะ
พี่คือใครอ่ะ
พี่ไม่อยากยิงเองว่ะ
มาสักตาหนึ่งจะเป็นอะไรไป
พี่เตือนเองแล้วนะ
พี่ใครอ่ะ
พี่เตือนเองละแค่นั้นเอง Perfect fan account
อะไรพี่เป็นอะไรเนี่ย
มาดิ
พี่คือใครผมถามก่อน
ไม่ไม่ไม่กูไม่ตอบอะไรทั้งนั้นถ้ามึงอยากเล่นก็เล่นแค่นั้นเอง
เอาก็อยากจะรู้ไงพี่คือใคร
ไม่บอกครับเร็ว เฮ้ยราชาโก้เฮียเนี่ยมันเล่นเหลี่ยมใส่กูอ่ะ
ง่วงหรือไงครับ
พี่เตือนเองแล้วน้องชาย
มีหัวตัวไอ้ปะ
อะไรอ่ะ
หัวตัว94อ่ะ
โอ้มีของเล่นไหมเนี่ย เฮีย
มีสอง
บริจาคนะ
ฝากลูกเมียข้าด้วย
ทุกคน มันต้องโลเกแล้วอ่ะ พี่เตือนแล้วเองไม่ฟัง
พี่ไม่บอกผมว่าพี่คือใครอะ
พี่ก็ต้องเล่นแม้แข่งกับเองแล้วล่ะ เฮ้ยมึงอย่าใช้บังเกอร์ไอ้เหี้ยนี่ดิ
ทำไม
มันถึกเกิน
ไม่เอามันถึงเม็ดเดียวเหมือนกันเล่นตรงที่เดิมที่จะตั้งโล่
ตรงนี้เลย
ไม่เอา
ตรงข้างหน้าอย่างนั้นอะ
ยังไงวะข้างหน้า ข้างหน้าโหที่มันแคบพี่โอ้โห
ตรงนี้แหละเฟี้ยวดี
พี่ที่มันแคบ
ตรงนี้จะเฟี้ยวดีกูตั้งลงฮะ โอเค
กูฉี่เดี๋ยวกูฉี่ก่อนเลยอะ
เฮ้ยกูเหลี่ยมก่อน แต่มันตั้งโลไอ้เหี้ยโลถึกอีก มาดิ ไปเอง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 มาดิน้องชาย มันฟันกี่ทีแตก ฟันเป็นลิตรเลยเฮีย มาครับ เป้ง เป้ง เป้งเป้ง เป้ง เป้ง
ไอ้ที่เดิมดี
โอ้ยเฮียอย่างนี้แหละตรงนี้แหละเพียวดีออกไปก่อนไป
ไม่
โอเค
ที่ตรงนี้มันเล่นยากพี่
ตรงนี้แหละเพียวดี
<laughs> มันเล่นยาก โอ้แค่ผมวิ่งไปก็ตายแล้วมั้ง
ไม่ตายพี่ไม่ยิง
ไม่เล่นที่เดิมดีกว่าพี่โอ้
ออกมาหลังโล่ก่อนโอ้มันมึงดูมันเล่นโล่ถึกเนี่ยไอ้เฮียห้ามเล่นโล่ถึกงั้นอ่ะ
เม็ดเดียวก็เหมือนกันมันโดนเม็ดเดียวมันก็แตก
ไม่ได้ครับ ห้ามเล่นโล่ถึกห้ามเล่นโล่ถึก แบนโล่ถึก
แตกเลยแม่งจะแตกอยู่แล้ว
เฮ้ย น้องชายกูทำไมน้องชายกูโหดอย่างงี้วะ เอาตัวหัวมาอันนึง ขำไรสัตว์ของก็ไม่ครบเซต
อะไร
น้องชายเชี่ยนี่แม่งเจอกูละ กูต้องเสิร์ฟแม่งจริงๆละ
พี่คือใคร
ขออนุญาตใส่หมดก๊อต เฮ้ยกูบอกแบนโลถึกไอ้เหี้ยนี่เล่นโลถึก
ให้ตายเถอะ
เฮ้ย
แกมันของจริง
เย็ดแม่กูแตกมัน3บอกแล้วไอ้เหี้ยกูเน็ต เฮ้ยกูบอกห้ามเล่นโลถึกไงไอ้เหี้ยมึงโกง แบนโลถึกทิ้งครับ ข้างหน้าแล้ว โลเต็มหมดละ ว่า ฮะ มี ของพี่กายอะแต่ไม่ได้รับไว้เพราะไม่มีตังค์ มาเลย บอกให้ไม่รู้ถึก
วัวมาลีขี้ฟัน
เฮ้ย ขี้โกง น้องเฮียต้องโดนสั่งสอน ไม่ ให้มันได้ก็2เซตมันดิสเลย นี่มันต่อกูด้วยเฮีย กูไล่ลาโมเคียนี่ก่อนไม่ได้ละมันได้กูไปครับ เดี๋ยวเปิดมาโคยิงรัวหน่อยแล้วกัน เพื่อความลั่นไวของลูกซองครับใส่ยาล้านสี่มาครับ โอ้โซนน้ำโอ้มันมีคนเล่นโลเพเลยเหรอวะทุกคนโอ้ นี่ทุกคนก็ต้อง กราบจากไปเพียงเท่านี้ละมั้ง
ไอเสือลุย
โอเคครับทุกคน ก็ กราบ ทานอภัยประทานอภัยโทษด้วยแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ชิมิ